สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหารายการช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระเรียกว่า เป็นจภาคีองค์ครู ของพ่อใหญ่มหานะครับ นำมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ได้ชื่อว่าเป็นจภาคี ก็ถือว่า พระ มีส่วน5องค์นะครับเป็นจะแปลว่า5ภาคีแปลว่าส่วนเป็นจภาคีก็คือพระมีส่วน5องค์ ที่เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดระฆังหมดนะครับมีเนื้อหาสาระและก็ผิวพรรณ ที่ใกล้เคียงกันนะครับเพื่อนๆเรียกว่าผิวพรรณที่ใกล้เคียงกัน พ่อใหญ่มหาก็เลยนำมารวมในคลิปนี้นะครับ เรียกว่านำมาให้เพื่อนๆได้รับชม รับฟังกันแบบเบาๆสบายๆนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ที่สร้างแรงบันดาลใจ พ่อใหญ่มหาก็ไม่มีโอกาสได้นำ พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆหักๆที่ไม่สวยงาม ที่ผู้คนส่วนมากไม่มอง พ่อใหญ่มหาก็เรียกว่า แท้คนเดียวดีกว่า เก๊สากลนะครับ จนมาได้ดูคลิปของครูบาอาจารย์แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจว่าเราเก็บพระแบบบ้านๆ พระสมเด็จที่ไม่เหมือนใคร พระสมเด็จที่เราคิดว่ามีอยู่ในตำราตามตำนานที่ได้จารึกไว้นะครับ พ่อใหญ่มหาก็เลยจัดทำคลิปนี้ขึ้นแบบสบายๆนะครับ ต้องขอโอกาสประทานอภัยเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้กล้อง 1000X ก็ยังไม่มานะครับ ถ้ากล้อง 1000X มาแล้วก็จะนำมารีวิวให้เพื่อนๆฟังชมรับทราบอีกครั้งหนึ่ง พ่อใหญ่มหาก็ได้แค่เอาโทรศัพท์มือถือธรรมดาธรรมดานี่แหละครับมาทำคลิปแล้วก็อัปโหลดลง YouTube แค่นั้นเองเอาแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการตัดต่อรูปภาพนะครับต้องประทานอภัย พ่อใหญ่มหาก็เป็นคนแบบบ้านนอกนะครับเป็นคนบ้านนอกเป็นคนที่ ไม่มียศไม่มีตำแหน่งนะครับเป็นคนที่ หาเช้ากินค่ำนี่แหละครับ การทำคลิปก็แบบสบายๆนะครับ ถ้า พูดกันให้ตรงกับ ภาษาสมัยใหม่ในเหตุการณ์ปัจจุบันเขาเรียกว่า เจวรินนะครับ เล็กก็ถือว่าเล็กแบบ คุณภาพนะครับ เจวรินถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดติดตามข่าวสงคราม รัสเซียกับยูเครน เจวรินก็เป็น อาวุธที่ทำลายรถถังฝ่ายตรงกันข้าม เพียงแค่ลูกเดียวเนี่ยรถถังเนี่ยระเบิดเป็นจุนเลยนะครับเรียกว่าเจวริน นะครับถือว่าเล็ก แต่ก็เล็กพริกขี้หนูนะครับ ถึงแม้ว่าพ่อใหญ่มหาจะเอาโทรศัพท์เครื่องเดียวเก่าๆมาทำคลิปก็ ถือว่า ตั้งใจทำความตั้งใจของพ่อใหญ่มหาก็คือ เล็กพริกขี้หนูนะครับเรียกว่าเป็นอาวุธเจวลินเลยก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นก็ประทานอภัย เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับถ้าหากว่าติดตามแล้วขัดอกขัดใจดูภาพชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ก็ต้องขอประทานอภัยมาณโอกาสนี้ อย่างน้อยๆเราก็ดีกว่า นั่งปล่อยเวลาให้ผ่านไปนะครับเพื่อนๆโควิด Work from Home มีเวลาเยอะ เราก็ จัดทำคลิปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ ยังไงเราก็ต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ สงครามโลก หรือสงครามแห่งการฆ่าฟันกันในอีกซีกโลกหนึ่ง ในขณะเดียวกันสงครามโรคโควิดก็ยังมาแรง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับ วันนี้เราสบายๆนะครับเพื่อนๆทำใจให้ผ่อนคลายนะครับเรียกว่า เจวรินก็ว่าได้นะครับ ถ้าเรา ได้ศึกษา ได้ ดู ได้ชมกันมาบ้างแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นลักษณะผิวพรรณขององค์นี้นะครับ พ่อใหญ่มหาชอบผิวพรรณนะครับเพื่อนๆ โดยส่วนตัวนะครับจะชอบพระ ที่มีลักษณะเหมือน สีก้านมะลิแห้งสีออกดินเหนียวสีดินทุ่งนานะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับพ่อใหญ่มหาจะชอบแบบนั้นเพราะมันบ่งบอกถึงกาลเวลาที่ผ่านมานาน170 ปีนะครับ แต่ก็มีแหละครับอย่างถ้าเพื่อนๆเห็นพระสมเด็จองค์ช้างเผือกเห็นไหมครับจำได้ไหมครับ ฉายาองค์ช้างเผือกเนี่ยดูขาวใสเหมือนใหม่มากนะครับแต่ก็เป็นพระเก่านะครับเพื่อนๆ อย่างองค์อธิบดีอย่างเงี้ย เป็นพระที่ขาวใส แต่เป็นพระ ที่ มีอายุถึง170 ปี แต่ขาวใสเหมือนพระใหม่นะครับองค์ช้างเผือกองค์อธิบดีเนี่ยเราดูแบบ เป็นไปได้ยังไงครับเพื่อนๆคลาสสิกมากๆนั่นแหละครับก็อยู่ที่ว่า ผู้มีบุญบารมีจะได้ไป แต่พ่อใหญ่มหาเนี่ย ชอบอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดู เห็นไหมครับเนื้อเน่า เนื้อบอบช้ำนี่เลยครับ เราเห็นลักษณะหวายผ่าซีกไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เล็กน้อย ดู เกต จุดที่ ซุ้มระฆัง แล้วเราก็จะเห็น ลักษณะ หน้าอกผึ่งผาย นะครับลักษณะอกทรงกระบอกเลยทีเดียว ช่องแขนเนื้อม้วนยุบเข้าไปด้านใน ซุ้มระฆัง ยุบเย้าเว้าแหว่งเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ ดู ซุ้มระฆังก็ม้วนหดเข้าไปด้านใน เรียกว่าเล็กแต่จิ๋วว่างั้นเถอะครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเป็นภาษา อาวุธที่เขายิงกันอยู่ตอนนี้ก็เรียกว่าเกวรินนะครับอาวุธทำลายล้างรถถัง เล็กแต่จิ๋ว นัดเดียวจอดเลยนะครับนี่ ลักษณะอย่างนี้นะครับคือ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับพระสมเด็จลักษณะอย่างนี้ แท้ ร้อยตาอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเห็นไหมครับเพื่อนๆแท้ร้อยตาดูเนื้อสิครับ ดูฐานสิงห์คมฝานเลยนะครับ ฐานหมอนี่ก็ สวยงาม แล้วก็ลักษณะหน้านี้เขาล้ำตัดเลยนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาชอบลักษณะอย่างนี้นะครับด้วยความเคารพส่วนตัวนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูเนื้อสิครับเนี่ย ลักษณะการปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังแน่นอนนะครับนี่ เพราะเนื้อเม็ดมวลสารนี่โยไปด้านหลังหมดเลยนะครับ เนี่ยเนื้อเน่า หรือว่า เนื้อบอบช้ำนี่เลยนะครับ ดูบนแล้วก็ดูด้านล่างด้านล่างเป็นไงครับนี่ ดูลักษณะ เนื้อที่เกินไปด้านหน้าเห็นไหมครับนี่ โยไปด้านหน้าหมดเลย แล้วก็ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเป็นไงครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ เรายังเห็นก้อน เรียกว่าเม็ดพระธาตุผุดขึ้นมานะครับเนี่ยเม็ดพระธาตุ ในขณะเดียวกันในหลุมเนี่ยก็มี คราบแคนไซต์ขาวๆติดอยู่เห็นไหมครับ เราดูทุกข้างนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เม็ดมวลสารแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย องค์เนี้ย แตกแล้วนะครับหักแล้ว แต่ก็เห็น ลักษณะ เนื้อของ มวลสาร ซ่อมแซมขึ้นมา ที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังเป็นสมเด็จที่มีชีวิตนะครับเนี่ย เราเห็นก้อนมวลสารเนี่ยผุดขึ้นมาตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับแล้วเรามาดูเนื้อด้านหลังกัน โบราณท่านเรียกว่า เนื้อบอบช้ำก็นี่แหละครับ ดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย เนื้อเนี่ยสีเขียวนะครับสีก้านมะลิแห้งเนี่ย เราเห็นเม็ดพระธาตุสีขุ่นเทาขุดขึ้นเนี่ยนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆ นี่คือเม็ดดำนะครับนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะคราบแคนไซต์ผุดขึ้น ดูเนื้อนี่พุนเลยนะครับเพื่อนๆเนื้อพุนเล็กๆเนี่ย จับนี่นิ่มมือเย็นมือนะครับเพื่อนๆเนื้อพุนเลยนะครับองค์นี้ พ่อใหญ่มหาจัดให้เป็นองค์ครูเลยทีเดียว เราลอง สัมผัสท่านด้วย แม่เหล็กดูนะครับมีธาตุกายสิทธิ์หรือเปล่าครับ มีมากมีน้อยนะครับ ไม่น่าก็หลังก็ต้องมีนะครับเพื่อนๆอ่อนๆก็มีนะครับ มีอาจารย์ท่านนำมาบอกพวกเราจะได้เรียนรู้แต่ก่อนไม่มีใครรู้นะครับ พอเราพิสูจน์ด้วยแม่เหล็กแรงสูงก็ว่าพวกเรานี้สร้างเรื่องขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับนี่ ไม่มากก็น้อยก็ต้องติดนะครับเพื่อนๆอีกรอบนะครับ อีกรอบนะครับ ดูพร้อมกันนะครับนี่ เห็นไหมครับ ฝ่ายพาณิชย์ก็บอกว่าฝ่ายอนุรักษ์ สร้าง นวัตกรรมขึ้นมาใหม่สร้างเรื่องขึ้นมาใหม่ว่าแม่เหล็กดูดติด อันที่จริงท่านมีมานานแล้วแต่เราไม่รู้นะครับเพื่อนๆถูกต้องไหมครับ เรื่องมันมีมาแล้วไม่ได้สร้างเรื่องเรื่องมีมาแล้วแต่ว่าเราไม่มีใครนำมาบอกกล่าวเห็นไหมครับนี่ก็คือเนื้อเหมือนกันอีกนะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาก็จะชอบลักษณะเนื้อที่โซนเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยหายากนะครับเพื่อนๆนี่ เราจะเห็นแต่เนื้อ อมชมพูเนื้ออมแดงเนื้ออมขาว ขาวอมแดงขาวอมชมพูสีขาวงาช้างสีขาว แป้งมัน เห็นไหมครับสีขาวเปลือกปู เรา จะชอบไปอย่างนั้นเป็นบางท่านนะครับ สีขาวอมเหลืองสีขาวอมแดงอมชมพู เรามักจะติดภาพอย่างนั้นแต่โดยความเป็นจริงอ่ะ ปูนเปลือกหอยในเมื่อผ่านกาลเวลานานๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆชอบเหมือนพ่อใหญ่มหาไหมครับอย่างเงี้ย แล้วแต่คนชอบนะครับเพื่อนๆแล้วแต่คนชอบดูด้านหลังเขาก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆด้านหลังพระแท้ก็จะเป็นลักษณะนี้โซนเดียวกันมาลักษณะอย่างนี้นะครับไม่แตกต่างกัน เห็นไหมครับ องค์นี้เขาก็ เหมือนกันนะครับนี่สี เขาก็จะออกแบบเหมือนสีงาช้างเลยนะครับเนี่ย ปูนเปลือกหอย เรียกว่าปูนเปลือกหอยสุกนะครับเนี่ย องค์นี้จะคลาสสิกนะครับนี่เนื้อด้านบนนอกซุ้มระฆังจะสูงเนื้อด้านในซุ้มระฆังนี่จะต่ำแล้วเนื้อในซอกรักแร้นี่ต่ำลงไปอีกนะครับเพื่อนๆต่ำอีกนะครับ เนื้อบนหัวไหล่นี้จะสูงกว่าเนื้อด้านในซอกรักแร้ เนื้อ นอกซุ้มระฆังนี้จะสูงกว่าเนื้อในซุ้มระฆังอีกองค์นี้คลาสสิกนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ดูพระอุระนี้ลักษณะอกวีเลยนะครับเนี่ย สวยงาม ดูสิครับเกศเนี่ยตกท้องช้างดังที่ครูบาอาจารย์ท่านบอก เนื้อด้านในแขนเนี่ยม้วนยุบย่นเข้าไปด้านในเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ดูสวยงามนะครับเนี่ย ดูซุ้มระฆังก็โยเอียงพองามดูด้านในสิครับ พ่อใหญ่มหาจึงชอบเนื้อผิวพรรณลักษณะอย่างนี้นะครับ สวยงามจริงๆนะครับเนี่ย ดูด้านหลังสิครับ ดูด้านหลังนี่หลุมเทพเลยนะครับ เนี่ยดูด้านหลังปีแยกเห็นไหมครับขอบปีแยก ดูขอบเนี่ยก็เนื้อโยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ขอบเนื้อโยไปด้านหน้าหมดเลยเห็นไหมครับนี่ เราลองมา พิสูจน์กันด้วย แม่เหล็กดูนะครับมีมากมีน้อยพ่อใหญ่มหาว่าจะต้องมีนะครับเพื่อนๆเรามาศึกษาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ ไม่บนก็ล่าง ไม่ล่างก็ด้านข้างก็ต้องมีนะครับเพื่อนๆ เราดูนะครับ เราดูทุกจุดทุกมุมนะครับเพื่อนๆ อันนี้อยู่ใต้ฐานนะครับเพื่อนๆนี่มาแบบ ชะมดชะม้อยเอียงอายนะครับอีกรอบนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่ อีกรอบนะครับ อีกรอบนะครับเพื่อนๆเราดูกันหลายๆรอบนะครับอีกรอบนะครับ มาแบบบางเบานะครับเห็นไหมครับ พ่อใหญ่มหาก็ชอบนะครับชอบเนื้อลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะครับเราศึกษาพร้อมกัน นะครับ ขณะเดียวกันองค์ต่อมานะครับ พ่อใหญ่มหาก็ชอบองค์นี้นะครับนี่ องค์นี้ก็เป็น เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังนะครับดูเนื้อสิครับเพื่อนๆโทนเดียวกันไหมครับเนี่ย สีลักษณะโทนเดียวกันนะครับดูด้านข้างนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆด้านข้าง เขาก็มาลักษณะแบบเดียวกันถูกต้องไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ ดูพระสมเด็จนะครับดูด้านข้างพระสมเด็จสิครับเพื่อนๆ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับพระแท้ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ คนที่คอมเมนต์พูดคุยกับพ่อใหญ่มหามาแรงๆก็ ไม่เป็นไรนะครับคือพ่อใหญ่มหารับได้นะครับเราต่างเรียนต่างสำนักต่างองค์ความรู้ แตกต่างกัน พ่อใหญ่มหานี้เข้าใจสภาพจิตใจของท่านนะครับ เพราะว่าจิตใจพื้นฐานของแต่ละท่านนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ดูองค์นี้พิมพ์เส้นด้ายนะครับ ดูเนื้อสิครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นเนื้อดิน เหมือนเนื้อดินเหนียวเลยนะครับดมนี่มีกลิ่นดินแห้งเลยนะครับกลิ่นปูนแห้งนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูด้านข้างสิครับนี่ อย่างนี้สวยงามนะครับ พิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังมีเอกลักษณ์ก็คือลักษณะ วงแขนก็จะกลมเหมือนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ ใบหน้าเหมือนเมล็ดพริกไทยเรียวงามเจตนี้จุดที่ ซุ้มระฆังนะครับ เห็นไหมครับนี่ เราจะดู ด้านบน ดูหลุมเทพ มีคราบแคนไซต์ผุดขึ้นทั่วเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ คราบแคนไซต์ ผุดขึ้นในองค์พระนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ งดงามดูด้านหลังสิครับเพื่อนๆนี่เป็นไงครับ ด้านหลังนี่เหมือนผิวดวงจันทร์เลยนะครับนี่ดูรอยปีแยกสิครับนี่ เมื่อเนื้อชำรุดก็มีมวลสารตัวใหม่ผุดขึ้นมาแทนที่นี่ครับ อย่างนี้หาชมยากนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ นี่คือพิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังเป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหาเลยทีเดียวนะครับเราลอง อาราธนาท่านสัมผัสด้วยแม่เหล็กดูนะครับ มีมากมีน้อยพ่อใหญ่มหาเชื่อว่าต้องมีนะครับเพื่อนๆ ดูไปพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ อีกรอบนะครับ อีกรอบนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่ มาช้าแต่ก็มานะครับ ไม่อยู่ด้านบนก็อยู่ด้านล่างไม่อยู่ด้านล่างต้องอยู่ด้านข้างเห็นไหมครับแร่กายสิทธิ์เนี่ยจะต้องมีแน่นอน เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังทำไมท่านจึงขลังและศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าท่านมีแร่กายสิทธิ์ไงครับมีแร่กายสิทธิ์อยู่ในเนื้อพระ สวยงามไหมครับเพื่อนๆนี่ สวยงามนะครับ แล้วองค์ต่อมานะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับเนื้อผิวพรรณก็เหมือนกันอีกนะครับอยู่ในโทนเดียวกัน พ่อใหญ่มหาชอบอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ ดูด้านข้างสิครับนี่ก็มาลักษณะเดียวกันเห็นไหมครับเพื่อนๆโดยไม่ได้นัดหมายนะครับพ่อใหญ่มหาจึงเรียกว่าเป็นจภาคีนะครับชุดนี้ เห็นไหมครับ พิมพ์ทรงนี้ก็เป็นลักษณะเรียกว่า เป็นพิมพ์องค์ ราชานะครับใช้ยาท่านองค์ราชา เพื่อนๆดูสิครับ ดูนี่ผิวเป็นก้านมะลิแห้งเลยนะครับดูฉ่ำไหมครับเพื่อนๆดูฉ่ำนะ เนื้อนี่ดูฉ่ำดูชุ่มไปด้วยน้ำมันตังอิ้วน้ำมันมะกอกยางจิกยางรังยางนาเห็นไหมครับ ดูเส้นบังคับพิมพ์ ดูพระพักตร์นี่เป็นผลมะตูมเลยนะครับนี่เกตนี่แทงทะลุซุ้มระฆังขึ้นไป ดูเนื้อด้านในแขนเลยครับเพื่อนๆนี่ม้วนนะครับ เนื้อด้านในแขนก็ม้วนเข้าไปด้านในแขนนะครับเนี่ย ตรงหัวไหล่นี่คอดลงเล็กน้อยเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูฐานสิงสิครับเนี่ย เป็นโคมฝานเลยนะครับเห็นผงพุทธคุณผุดขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนขาก็ตรงกับข้อศอกแขนพอดีเลย ส่วนเนื้อด้านในเป็นไงครับเนื้อด้านในนี่ม้วนยุบย่นย่อหดเข้าไปด้านใน สวยงามนะครับ เพื่อนๆดูด้านบนนี่ครับเนื้อนี่โยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับนี่โยไปด้านหน้านะครับเนี่ย ดูอีกมุมนะครับ เนื้อนี่ก็โยไปด้านหน้านะครับ ดูข้างเป็นไงครับนี่ เราดูทุกมุมนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อนี่โยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับดูแล้วเป็นเกล็ดเปลือกหอยระยิบระยับเลยนะครับเนี่ย เป็นไงครับดูขอบข้างนี่มนทื่อเลยนะครับ ไม่เป็นคมสันนะครับนี่มีปริแยกด้วยนะครับเนี่ยเป็นลักษณะการฝนไปทำยาด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยโดนฝนไปทำยา ดูสีนี่บอบช้ำเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยมีรอยปูไต่เลือนลางเห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้แหละครับของแท้ท่านก็จะเป็นอย่างนี้ ของแท้ดูง่ายพระแท้ดูง่ายนะครับเพื่อนๆ เราลองอาราธนาท่านด้วย บทพิสูจน์ดังกายภาพดูนะครับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยก็ต้องมีนะครับ เราดูไปพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆมาอย่างชะมดชะมอยนะครับนี่อีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เราก็ มาศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆนี่คืออีกองค์หนึ่งนะครับสุดท้ายนะครับองค์ เขาเรียกว่าพิมพ์ฐานแซมนะครับเพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ ดูด้านข้างสิครับเพื่อนๆเป็นไงครับด้านข้าง ลักษณะเหมือนกันนะครับโทนสีแบบเดียวกันเลยนะครับนี่ โทนสีมาแบบเดียวกันเลยเห็นไหมครับ องค์นี้องค์พิมพ์ฐานแซมนะครับเพื่อนๆ พิมพ์ฐานแซมที่ พ่อใหญ่มหาจัดได้เป็นองค์ครูนะครับ ฐานแซมก็ ค้ำจุนค้ำชูพระพุทธศาสนามีกินมีใช้ไม่ขาดไม่เกิน ร่ำรวยมาอยู่เรื่อยๆนะครับพิมพ์ฐานแซม ค้ำจุนทนุบำรุงพระศาสนา ปริศนาธรรมที่ท่านให้เรานะครับค้ำจุน ค้ำชูอุ้มชูปกป้องคุ้มครอง คือแซมขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับนี่มีกินมีใช้ไม่ขาดไม่เกินพิมพ์ฐานแซมนะครับ องค์นี้คลาสสิกนะครับเพื่อนๆนี่เนื้อด้านในซุ้มระฆังนี้จะต่ำ เนื้อด้านนอกซุ้มระฆังนี้จะสูงนะครับเพื่อนๆเนื้อด้านในนี้จะต่ำขณะเดียวกันเนื้อด้านในซอกรักแร้จะต่ำลงไปอีกนะครับเนี่ย องค์นี้คลาสสิกนะครับ ดูซุ้มระฆังนี่โยนะครับนี่โยเลยนะครับ ฐานแซมดูเส้นแซมแต่ละเส้นเนี่ยเห็นไหมครับ ยุบเย้าเว้าแหว่งไม่เสมอกันเลยนะครับ ลักษณะนั่งขัดสมาธิเพชร นั่งขัดสมาธิเพชรนะครับมีหูทั้งสองข้างยาวจดบ่า เกศจดที่ซุ้มระฆัง ดูพิมพ์เขาโยเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยคลาสสิกมากนะครับนี่ พ่อใหญ่มหาชอบตรงเหนือเกินด้าน ใต้ฐานระฆังเนี่ยครับนี่ดูเอกลักษณ์ดูสวยงามนะครับ สวยงามจริงๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย เรายังเห็น เม็ดแดงอยู่ตรงนี้อยู่นะครับนี่ เรามาดูนะครับ ดูเนื้อ โยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับเพื่อนๆสวยงามจริงๆองค์นี้นะครับ องค์นี้ลงคลิปมีหลายท่านนะครับเพื่อนๆ FC คอมเมนต์มาชอบมากถูกใจนะครับองค์นี้เพื่อนๆคอมเมนต์ว่าให้เป็นองค์ครูได้เลยนะครับฐานแซมองค์นี้ ฐานแซมสังเกตดูง่ายนะครับเนื้อ ใต้ฐานจะแคบด้านบนนี่จะใหญ่นะครับเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆนี่ ถ้าเราดูด้านหลังนี้นะครับนี่ถ้าเราดูตูดอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ฐานแซมจะเป็นเหมือนกันทุกพิมพ์นะครับนี่ เนื้อใต้ฐานล่างลงมาเนี่ยเขาจะแคบเล็กน้อยด้านบนนี่จะใหญ่เห็นไหมครับนี่จะใหญ่ เพื่อนๆดูสิครับด้านข้างเนี่ย มนทื่อไม่เป็นคมเลยนะครับมนทื่อเลยดูเนื้อบอบช้ำไหมครับลักษณะเนื้อเนี่ยผิวบอบช้ำนะครับอย่างเงี้ย ดูลักษณะน้ำมันตังอิ๋วสิครับเนี่ย โบราณท่านว่านี่แหละครับผิวบอบช้ำจะเป็นอย่างนี้ ดูลักษณะเป็นคลื่นนะครับนี่เป็นคลื่นเลย เนี่ยเราก็จะเห็นเส้นเป็นไงครับนี่ เรียกว่ารอยปูไต่นะครับ ดูด้านข้างสิครับเพื่อนๆนี่สวยงามนะครับคลาสสิกมากนะครับนี่ ดูด้านบนนี้ผ้าแท้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผ้าแท้เป็นไงครับ เนื้อนี่โยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ เราลองอาราธนาสัมผัสท่านด้วยพลังงานแม่เหล็กดูนะครับ เราศึกษาไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ นะครับ นี่ก็มาแบบชะมดชะม้อยนะครับดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่แหละครับก็ศึกษา แบบไหนก็เก็บสะสมแบบนั้นนะครับเพื่อนๆนี่ พ่อใหญ่มหาเรียก5องค์นี้ว่าเป็นจภาคีนะครับ เป็นพระที่มีเนื้อลักษณะผิวพรรณที่คล้ายกัน พ่อใหญ่มหาจึงจัดให้เป็นจภาคี เป็นจภาคีเนื้อองค์ครูเป็นไงครับเพื่อนๆดูเนื้อสิครับ คล้ายคลึงกันไหมครับเนี่ย ดูด้านข้างสิครับเพื่อนๆสวยงามนะครับ เนี่ยพ่อใหญ่มหาเป็นคนบ้านนอกพระแบบบ้านๆนะครับนี่อยู่กับชาวบ้านนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จโตท่าน พูดใน ปีที่ท่านจะมรณภาพว่าจากนี้ไปอีก12นักษัตริย์ ท่าน ผู้คนทั่วแดนสยามจะนำพระที่ท่านให้ไปนี้มาสวด ออกมานำเสนอออกมาบูชากันทั่ว เมืองสยาม นับแต่ปี 2415 ถึงปีนี้ 2565 ครบ 144 ปีพอดีเห็นไหมครับสมเด็จ บ้านๆจึงได้ออกมาเยอะแยะมากมายให้พวกเราได้ยมโฉมกันนะครับเพื่อนๆดูนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆสวยไหมครับ เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ